กราบสวัสดีครับผมผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่5ธันวาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่5ธันวาคมครับเลข5ตัวออก63108 63108เลข3ตัวบนออก108 108เลข2ตัวบนออก08 08เลข2ตัวล่างออก57 57 57ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่5ธันวาคมครับเลข5ตัวออก63108 63108เลข3ตัวบนออก108 108เลข2ตัวบนออก08 08เลข2ตัวล่างออก57 57 57ฟังอีกครั้งนะครับ